เรื่องที่จะเล่า เป็นเรื่องตอนสมัยผม อายุ เกือบ20 ปีนะครับ จะไปบวชพระ แต่อายุไม่ถึงขาดไปประมาณ6 เดือน นะครับ ก็ได้แค่บวชเณรเพราะว่าอายุยังไม่ถึงพระต้อง20 ปีครบบริบูรณ์ บวกอายุในท้อง6 เดือนก็ยังไม่ถึงนะครับ วันที่บวช ตอนแรกเนี่ยเป็นอบรมเรียกว่าอบรมธรรมทายาท700 กว่าคน นะ ก็ถือศีล8 1 เดือนปฏิบัติเข้มข้น ช่วงแรกนี่นั่งสมาธิกันวันละ8 ชั่วโมง2 ชั่วโมงพักเบรกหน่อยหนึ่ง นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ลดลงมาเหลือ7 ชั่วโมงแล้วก็ประมาณ6 ชั่วโมง 5 ถึง 6 ชั่วโมงนี่เป็นปกตินะครับ วันที่บวชก็นั่งรถเมล์ จากจังหวัดปทุมธานี นะครับ ทั้งหมดเลยทั้งที่อบรม700เนี่ย แต่ เดี๋ยวนึกก่อนไม่แน่ใจว่าจะทยอยกันไปมั้งเพราะว่า คนเยอะมากบวช อาจจะไม่ใช่ภายในวันเดียวเสร็จเพราะว่าพระอุปัชฌาย์ มีเหมือนจะมีรูปเดียวมั้ง แล้วก็มีพระที่ร่วมในการ ทำพิธีในงานบวชจะมีพระกรรมวาจาจารย์พระอะไรต่ออะไรนะ แล้วก็ตอนนี้ ผมก็ ไป นะครับไปณวันหนึ่งบวชที่วัดเบญจมบพิตรในกรุงเทพนะครับ พระอุปัชฌาย์ก็เป็นระดับพระผู้ใหญ่ในสงฆ์เลย ในสงฆ์ไทยเลยนะ เป็นระดับเขาเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ได้นะเขาเรียกว่าพระอะไร ลืมไปแล้ว น่าจะเป็นเจ้าคุณหรืออะไร ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนี้พอบวชในวันแรกก็แบบโอ้ซาบซึ้งใจพิธีสงบ ขลัง ก็มีการขอกล่าวคำขอขมาลาโทษ กับ ผู้ให้กำเนิด ผมพ่อทิ้งไปแต่เด็กก็จะมีแม่ พี่สาวมาร่วมงาน ก็ท่องไปว่าโอ้น้ำตาร่วงนะครับ น้ำตาลูกผู้ชาย ในสมองตอนนั้นก็แบบ คือพอดีอบรมถือศีล8มา1เดือนนั่งสมาธิทุกวัน ฟังธรรมทุกวันเลย บวช3เดือนรอบนี้ได้ฟังพระไตรปิฎกครบหมดเลยนะครับแล้วก็ ฟังธรรมจากพระอาจารย์ หลวงพ่อรองเจ้าอาวาส แล้วก็ได้ฟังธรรมของคุณยายอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงด้วย ก็พอบวชณวันนั้นก็พิธีศักดิ์สิทธิ์ ก็ปลื้มใจนะครับ พอบวชเสร็จปุ๊บก็ นั่งรถบัสกลับวัด นะครับวัดใหญ่ภาคกลางใหญ่มาก พอมาถึงที่วัดปุ๊บ วันนั้น ก็มีการสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับทำวัดเย็น จะอยู่ช่วงน่าจะสักประมาณ 5 โมงเย็น ไปจนถึง 6 โมงเย็น 1 ทุ่มอะไรเงี้ยนะ 2 ทุ่มโดยประมาณ ก็สวดมนต์ทำวัดนี้ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง พอสวดเสร็จปุ๊บก็นั่งสมาธิต่อ ช่วงนั่งสมาธิเนี่ย คือในสายที่ฝึกสมาธิจะเป็นสาย หลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ก็คือนึกดวงแก้วใส่ไว้กลางท้อง ก็จะเห็นก่อนที่จะ ปฏิบัติมาเรื่อยๆเนี่ย ที่ผมเห็นมากที่สุดคือ เห็นเป็นองค์พระ ใส ปรากฏขึ้นกลางท้องเห็นรายละเอียดงดงามมองลงไป ในขณะหลับตานะ เห็นเศียรท่าน เห็น พระเกศท่านอะไรต่ออะไรชัดเจนละเอียดยิบ สวยงาม แต่เห็นจากข้างบนลงมา แล้วพอหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เห็นอะไรเท่าไหร่นะครับ ไอ้วันที่บวชเนี่ยบวชเสร็จเนี่ยกลับวัดเนี่ย ผมก็นั่งสมาธิปรากฏว่าข้างในท้องเนี่ยคือปกติจะนึกถึงดวงแก้วใสอยู่กลางท้อง ให้ท้องโป่งๆโล่งๆเหมือนกับเป็นสระว่ายน้ำหรือเป็นขวดให้ท้องเราเหมือนขวดไม่มีตับไตไส้พุง พอนั่งหลับตาปรากฏวันนั้น พระอาจารย์ก็นำนั่ง ท่านก็จะเทศนำนั่งสมาธิแป๊บหนึ่ง พอผ่านไปสักไม่กี่นาทีท่านก็จะเงียบแหละ แต่ทุกคนก็จะนั่งกันเงียบสงบ700ชีวิตนั่งเงียบ เงียบจนขนาดว่า คนที่เขามาทำบุญแต่นานๆจะมีคน ได้เข้ามาทำบุญ โดยมากเขาจะมา ถวายน้ำปานะ ก็เล่าเรื่องที่เขาทึ่งตะลึงอัศจรรย์ใจคือว่า มันเป็นเหมือนแบบเป็นประตูแล้วก็เป็นเหมือนโรงเรือนใหญ่ๆจุคนได้700กว่าคนจริงๆน่าจะจุได้เกือบพันนะ แล้วก็ จะเป็นเขาเรียกว่าแอร์ไอน้ำ แล้วก็จะมีพลาสติกปิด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 นะครับแล้วหลังพระประธานน่ะ ก็จะมีเปิดเป็นแบบช่องลมนิดนึงแต่ก็จะมีมุ้งลวดนะมุ้งลวดเนี่ยจะมีรอบเลย คือตรงประตูเนี่ยถ้าคนเดินมาขับรถเดินเข้ามาเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยว่า ข้างในเนี่ยมีคนอยู่ ที่เขามาพูดแล้วเขาตกใจคือว่าพอเขาเปิดประตูเข้ามาเขามองเข้ามาโอ้โห มีพระมีตอนที่ ถือศีลแปดก็จะเป็นชุดขาวกันนะโกนหัวกันหมดแล้วเข้าวัดปุ๊บโกนหัวเลย ป้งเหน่งกัน แล้วก็ พอช่วงบวช ก็มีคนมาในทุกครั้งที่เขามากันเนี่ยแต่ไม่เยอะมากนะ เขาจะตกใจตกตะลึงว่าพอเขาเปิดประตูมองเข้ามาเนี่ย โอ้นั่งกันเงียบเลย700กว่าชีวิตนะครับผม ไม่ได้ยินเสียงใครคุยกันเลยช่วงนั่งสมาธิจะเงียบกริบ เหมือนไม่มีคนอยู่เลยเหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย พอเขาเดินเข้ามาเขาก็จะตกใจแล้วก็ทะลึ่งทึ่งไม่ใช่ทะลึ่งจะทึ่งทึ่งใจ จะตะลึงจะแบบ เกิดปิติศรัทธา หลายคนก็น้ำตาตกเลยนะแบบน้ำตาปิติน้ำตาแห่งความเย็น ซึ่ง เป็นวัดที่ ใหญ่สุดในประเทศไทยนะ ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ ก็ปรากฏว่างี้ว่า ไอ้วันที่ผมบวชวันแรกกลับมาวัดอะ ผมบวชเณรห่มผ้าเหลืองมาแล้ว พอนั่งสมาธิเนี่ยในท้องเนี่ย มันเหมือนดำๆนะแล้วผมก็ช่วงนั้นไม่รู้เป็นอะไรมันเหมือนจะแบบแน่นๆท้องแล้วรู้สึกอึดอัดมากเลย แต่ก็ ไม่ได้มีอาการท้องเสียท้องผูกหรืออะไรนะครับ พอช่วงที่นั่งเนี่ย ปรากฏมันเหมือนมีพลังงานลึกลับบางอย่าง ถ้าพูดตรงๆนะก็คือมันเหมือนมีผีอยู่ในท้องอะ เหมือนมีผีอยู่ในท้อง ซึ่งผมรับรู้ได้ว่าคือใครรู้ไหม คุณมนาวานลองเดาสิ คุณกัลยาลองเดาคุณสมชาติ ในท้องผมเป็นผีอะไรลอง เดามาสิให้คุณมนาวานพิมพ์บอกหน่อย วันแรกแห่งการบวช คือก่อนหน้าเขาอาจจะแฝงอยู่นะ แต่วันที่บวชแล้วเนี่ย ผมเหมือนรับรู้สื่อกับเขาเห็น ไม่รู้คุณกัลยาคิดว่าผมรับรู้สัมผัสรู้เห็นอะไร คืออาจจะไม่ได้เห็นเป็นตัวตนแต่รับรู้ได้
คิดว่าเห็นนะ
ฮะ
น่าจะเห็นพญานาค
ไม่น่าจะใช่ คุณสมชาติครับคิดว่าผมเห็นอะไรอยู่
ไม่ใช่
ในท้องของผมครับ สมชาติ หลับไปแล้ว ผมจะเฉลยนะ
เฉลยเถอะ
สิ่งที่ผมสัมผัสได้ว่าสิ่งที่อยู่ในท้องเนี่ย มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรของผมครับ เป็นเจ้ากรรมนายเวร ที่เขาเหมือนรอตามทวงหนี้แค้นอะไรบางอย่างที่ผมเคยทำกับเขาไว้ ผมสัมผัสได้ว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิต ที่อาฆาตพยาบาทกับผม หมายเอาชีวิต นะ ซึ่งตอนนั้นผมก็ตกใจเหมือนกันผมนั่งสมาธิอยู่มันเหมือนได้ยินเสียงมาพูดด้วย นะครับเหมือนจะไม่อยากให้อภัยหรืออะไรเงี้ย ตอนนี้ผมก็สัมผัสเห็นดำๆทะมึน มันเหมือนแบบ ประมาณว่าช่วงที่ถ้าเปรียบดั่งท้องฟ้านะ เหมือนตอนท้องฟ้ากำลังอึมครึมแล้วมีอะไรที่รวมตัวกันเป็นดำๆมันมารวมในท้องผมนะครับแล้วก็น่ากลัวมากเลย เห็นชัดเลยว่าเป็นก้อนดำๆแล้วก็สัมผัสรับรู้ว่า เป็นจิตวิญญาณไอ้ก้อนเนี่ยไม่ใช่ก้อนอะไรแต่แบบเป็นเหมือนดวงเป็นกายอ่ะ แต่เขาไม่ปรากฏเป็นมือเป็นหัวเป็นอะไรแต่เขาจะเป็นดำๆนะ ดำทะมึนอยู่ในท้อง สูงประมาณเป็นคืบนะครับ แล้วตอนนี้ก็ผมก็ได้ยินเสียงเขาเป็นอาฆาต ผมก็เลยนั่งสมาธินิ่งๆตอนนั้นความคิดผมคือผมคิดว่า ผมจะตายไหมในวันนี้ ผมจะตายแล้วเหรอ เพิ่งบวชเณรวันแรกก็จะตายแล้วเหรอ อันนี้ไม่ได้คิดไปเองหรืออุปทานมันเห็นจริงๆนะสัมผัสอย่างนั้นจริงๆแล้วในท้องเนี่ยมันก็มวนไส้มวนท้องมากเลย มั่นใจ 100% ว่าไม่เกี่ยวกับท้องไส้ปั่นปวดนะครับไม่เกี่ยว เพราะว่านั่งสมาธิก่อนหน้ามามันไม่เห็นอย่างนี้ไม่เป็นอะไร พอสักพักหนึ่งผมก็ตั้งจิต อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็บอกเขาว่า ผมเนี่ย ไม่รู้มีเวรกรรมอะไรกับเขาคนเนี้ยนะที่อยู่ในท้องผมเนี่ยจิตเนี่ยจิตตนเนี่ย ผมก็บอกเขาว่า ขออโหสิกรรม แล้วก็ ขอชีวิต อย่าจองเวรจองกรรมเลย ผมมาบวชมาประพฤติปฏิบัติตั้งใจจริง ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ตลอดไป ถ้ามีกรรมไม่ว่าภพชาติอดีตชาติไหนก็ตาม ที่ผมได้เคย ทำร้ายเขาเข็นฆ่าเขา หรือทำให้เขาเจ็บช้ำกายวาจาใจ ก็ขออโหสิกรรม พอผม นึกอธิษฐานอย่างนี้บอกเขาแล้วผมก็ น้ำตาร่วงเหมือนกันนะ มันน้ำตาทั้งตกในแล้วก็ทะเล็ดออกมาบ้างนะ เศร้าเลยตอนนั้นเศร้าเลยนะ เพราะว่ารับรู้ด้วยตัวเองว่ามีเจ้ากรรมนายเวรเขาเหมือนจะไม่ยอม ผมก็จึง บอกเขาแล้วก็ ขออโหสิด้วยความตั้งใจจริง พอบอกเขาไปปุ๊บสักพักหนึ่งทุกอย่างมันค่อยๆคลี่คลาย เหมือนเขารับรู้แล้วเขาเหมือนใจอ่อน ให้อโหสิกรรมนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าไอ้ที่เป็นอึมครึมดำๆเนี่ยผมเห็นด้วยหลับตาเห็นนะ มันค่อยๆเหมือนคลายตัวออก แล้วก็จากดำมืดทำมึนเนี่ยกลายเป็นเหมือนขาว เหมือนขาวขาวแบบควันก้อนเมฆอะไรเงี้ยนะ แล้วก็โปร่งแล้วก็เหมือนโล่งโล่งไปเลยนะครับในท้องนี่โล่งไปเลย ความอึดอัดความอะไรหายมาลายหายสูญ แล้วก็เหลือแต่ความปิติเบิกบานใจมีความรู้สึกว่า เขาได้ไปแล้วและเขาก็น่าจะอโหสิกรรม ไม่จองเวรจองกรรมกับผม นะครับ อันนี้ก็บอกทุกคนกันว่าอันนี้เป็นสิ่งที่รับรู้เลยในคืนการบวชวันแรก ไม่ใช่ในคืนใช่ในค่ำคืนของ ช่วงบวชวันแรกนะ หลังจากเลยโพเพมาหน่อยนึงก็เริ่มมืด จะนั่งสมาธิ รอบนั้นช่วงที่ไป วันนี้ก็อาจจะนั่งสมาธิไม่ถึง5 หรือ 6 ชั่วโมง เพราะว่าไปบวชครึ่งวันเช้า นะครับแล้วก็กลับมาช่วงบ่ายๆ เนี่ยก็จะบอกทุกคนว่ามีจริงนะเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรเนี่ยนะ แต่เรื่องเนี้ย ก็ยังไม่น่ากลัวเท่าเรื่องต่อไป นะ เรื่องต่อไปที่น่ากลัว ก็คือ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง